สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกานะคะ ค่ะ วันนี้เนาะแจงจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวน้ำตกแล้วก็ปีนเขานะคะจำได้ไหมเมืองนี้ คุ้นไหมคะ คุ้นไหมเอ่ย ก็เป็นเมืองที่แจงมารับประทานอาหารกับคุณสามีจำได้ไหมคะ ที่มีร้านที่มีกังหันลมนะคะ หรือว่ามีรหัสวิทน้ำนะคะ เป็นร้านที่น่ารักน่ารักจำได้ไหมเอ่ยเนี่ยนะคะ ร้านก็อยู่ตรงขวามือเนาะ ชื่อว่าร้านมิวเฮานะคะจำได้ไหม เนี่ยร้านนี้แหละค่ะจำได้ไหมเอ่ย นี่แหละค่ะ ก็ครั้งแรกนะคะ on the way on the way เช่นเคยนะคะกำลังมุ่งหน้าไปที่ Little Michelle Bus Bencher Trail ไปค่ะ เรากำลังจะถึงแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋า แจงก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะยังไม่เคยมาที่นี่นะคะ และก็อีกอย่างที่แจงชอบเนาะตรงนี้ไม่ไกลจากบ้านแจงเลยนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋าค่ะ มาร่วมสนุกกับการเที่ยวชมธรรมชาติไปกับแจงสาวบ้านป่านะคะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แจงมา hiking นะคะ มาเดินปีนเขานะคะที่นี่เลย Fast Pressure Trail นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นวิวนะคะ วิวภูเขานะคะ เราจะเดินประมาณ 5 ไมล์นะคะ แล้วก็มีน้ำตกด้วย ไปค่ะ let's go ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พี่ๆเพื่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ เหมือนมีบ้านคนอยู่บนยอดเขาด้วยค่ะ นั่นนะคะ บ้านคนหรือเปล่าไม่รู้ เอาละค่ะ เราไปต่อเนาะ เพื่อนๆคะ พอมาถึงตรงนี้นี่ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ ว้าว คุณสามีบอกว่านะคะ ตามที่เขาเข้าไปดูรายละเอียด ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ แต่เขามีการอนุญาตให้คนเข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ ว้าว ว้าวมากเลยพี่ๆเพื่อนจ๋า ได้ยินเสียงลมไหมคะ นี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็น Mitchell River นะคะ ว้าวมากเลยเพื่อนๆจ๋า ครั้งแรกนะคะเนี่ย ต้องขอบคุณคุณสามีนะคะ Mitchell River สวยมากๆเลย เรามาดูมุมนี้นะคะ แจงอยากแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแจงจะถ่ายวิดีโอให้ดูเป็นจุดๆนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า เพราะที่ว่าคลิปจะไม่ได้ยาวเกินไปเนาะ Let's go baby let's go เพื่อนๆคะ เพื่อนๆแจงอยากจะบอกว่าพอมาแจงเข้ามาถึงข้างในเนี่ยแจงรู้สึกว่าเย็นสบายนะคะ เย็นแบบสบายมากเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบยอดเยี่ยมนะคะ ตามแจงมานะคะ Let's go นะคะ
Workout resumed.
ต้นไม้ก็ต้นใหญ่นะคะสดชื่นมากๆ เย็นสบายไม่ร้อนเลยอ๋อตรงนี้ก็มีที่จอดรถ อ๋อ นี่นะคะ โอเค เราไปต่อนะคะ พยายามหมุนกล้องให้ช้า <laughs> บอกตัวเองนะคะ เตือนตัวเอง <laughs> ถ้าแจงหมุนกล้องเร็วขออภัยนะคะ พี่ๆเพื่อนจะตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ ตื่นเต้นอีกแล้ว เพื่อนๆคะ ทางขวามือของแจงจะเป็นบ้านคนนะคะ เห็นพอลางๆเนาะ อุ้ย เขาโชคดีจังเลยค่ะ เขาได้อยู่ตรงตีนเขาด้วย เนี่ยแจงอยากได้บ้านอยู่ติดตีนเขาอย่างนี้ละค่ะ แต่แจงก็ไม่ได้เนาะ เราพยายามที่จะมองหาแล้วนะคะ มองหาบ้านที่อยู่ติดกับตีนเขาแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราก็ไม่ได้นะคะ มีความสุขจังเลยค่ะ นะ เราเดินต่อเนาะ ไป walk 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 continue to walk ต้องพูดคำว่าอิจฉาจังเลย <laughs> เพื่อนๆค่ะ ต้องพูดคำว่าอิจฉา อู้ so cute yeah อิจฉาคนที่อยู่ติดกับภูเขาแบบนี้จังเลย
What kind of a beastie is it? It's a goat?
Yeah, I think so. They are so cute.
He's looking at the goat across the way. He wants to go over and play with his buddy. <laughs> He wants to go over and play with his buddy in the other pen.
Yeah. Oh my goodness. ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะพี่เพื่อนจ๋า เดินไปก็ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ป่านะคะ แล้วก็อากาศบริสุทธิ์มาก เย็นสบาย โอ้ยมีความสุขมากๆเลย แจงนี่หัวใจฟูเลยนะคะดีจังเลย เป็นวันที่ยอดเยี่ยมแล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับแจงนะคะเนี่ย <laughs> คนชอบธรรมชาติ คนรักธรรมชาติก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ แจงก็มาถึงสะพานอันที่สองแล้วนะคะ ตามที่คุณสามีพูดให้ฟังเนาะว่า เราสามารถเดินได้ตาม trail เฉพาะ trail ที่เขาให้เดินนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ ถ้าแบบว่ามี trail เล็กๆเข้าไปนะคะ เขาไม่อนุญาตนะคะ เขาจะอนุญาตให้เดินเฉพาะเป็นจุดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นลำธารเล็กๆนะคะ เป็น stream เล็กๆนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ไม่รู้ว่าเชื่อมกับที่แจงเห็นตรงสะพานแรกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเชื่อมกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะ น้ำมันก็จะไม่เยอะนะคะ แล้วก็คือมีอีกอย่างหนึ่งที่แจงสังเกตนะคะว่าเนี่ยตาม trail นะคะ ตาม trail เป็นระยะระยะเขาจะมีป้ายบอกนะคะ บอกว่าเนี่ยพืชพันธุ์นี้ชื่ออะไรพี่น้อง แจงเห็นหญ้าตั๊กแตนเยอะมากนะคะ เขาจะมีป้ายเล็กๆบอกนะคะ เขาจะปักตรงพื้นเลยเนาะดีอะว่าเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ชื่ออะไร พืชพันธุ์นี้ชื่ออะไรนะคะ เป็นระยะระยะเนาะ ก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแต่ว่าเขาก็โคกับทางหน่วยรัฐนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราเนาะเห็นไหมเนี่ยค่ะ The sign ไรคุณจรเนี่ยค่ะ เขาจะมีเป็นทรายบอกอย่างนี้นะคะ เป็นระยะระยะนะคะ
Stay away. <laughs> They hide it behind the plants, but it says stay away.
Stay away, they said, right?
Yeah.
Oh my goodness.
Very itchy and thorns and not good for you.
เขาบอกว่า
And they hide it behind the bush, so you have to go into the bush to see it.
<laughs> เขาบอกว่า ป้ายเขาบอกว่า ให้ห่างจากพุ่มไม้ตะกี้นี้นะคะ เพราะว่ามันมีหนามแล้วก็มันสามารถตอดเราได้นะคะ แจงก็มัวแต่ถ่ายวิดีโอแจงก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามันเป็นต้นอะไรนะคะ นี่นะคะ เราเลี้ยวแล้วนะคะ นี่ อย่างเงี้ยเนี่ยคือเขาอนุญาตให้เราเดินได้นะคะ ดีจังเลย ก็มันดีตรงที่ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าเขาก็อนุญาตให้เรามาเที่ยวชมได้เนาะ ก็คงจะเป็นเพราะว่าเมืองเอเทนวิลนะคะ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงคนรู้จักมาก เมืองที่แจงมา มากินข้าวนะคะ กินข้าวที่ร้านอาหารที่มีกังหันน้ำนะคะจำได้ไหมนั่นแหละ เขาคงโคกันนะคะ แต่ว่าพื้นที่ ตรงไหนที่เขาห้ามเราก็ไม่ไปแค่นั้นแหละค่ะ เราไม่ทำผิดกฎเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาไม่ให้ทิ้งขยะนะคะเขาไม่ทิ้งขยะตรง trail แบบนี้เนาะ เดี๋ยวขากลับ ถ้าเจอขยะเดี๋ยวแจงจะเก็บขยะไปด้วยนะคะ เพราะว่าแจงมีถุงพลาสติกติดมาด้วยเนาะ